ครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official
เอาเลย
ย่างไปใส่
แต่จะมึงสิเฮ็ดลูก
เอามาพี่ก่อน เนี่ย
โอ้ย
เอา มาพี่ก่อน
โอ้ยแม่เรื่องบอกว่าซื้อน้ำแข็งว่าอย่างน้ำแข็งไม่นี่
รถผู้ใดนี่
โลกคน
มาพี่ก่อนย่างนี้อย่างว่ามันเปิดคลิปย่างนี้กัน ปุ้ยมีคนมากินเขาอยู่บ้าน สวัสดีครูไก่ครับ พุ่นนะ
มาพี่น้องกินข้าว
สวัสดีพี่ต่อครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องเปิดเขา
มันเต็มอยู่นี่
เอา
ลืมบอกเข้ามา
มาร่วมยินดี
เริ่มยินดีกับอีหยัง
ร่วมยินดีกับแม่โดม
มาขึ้นรถใหม่
เป็นหยังเนาะ
รถคันใหม่ของแม่โดม
อุ้ยสะอ่อนเนาะ
นี่เด็ก ขับมาส่งอะแต่ตะโคราชเหมือนมาต่อ
เอาทีมไปตั้งแต่มืองานผุนบุเอาเดี๋ยวมาส่งพ่อไปสอบอยู่
เซ
อยากสิบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งรถไม่โดมไม่โดมออก
เซลต่อ เซลต่อค่ะ
ออกรถใหม่
เซลต่อมาส่ง
สิว่ารถใหม่กะมันเป็นรถ
รถใหม่
ไม่
รถใหม่ของเฮา
ในชีวิตเขานี่คือรถใหม่นั่นล่ะ
ใหม่เฮา
เก้าเก้าผู้อื่น
เออ
แมน รถมือสองครับ
ซื้อไว้ถ้าเบิ่งหมอลำพี่น้อง
นี่
ก็ได้จี
เป็นเดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนพี่น้อง บอกราคาได้ไหมบอกราคาได้ไหม <laughs> ไม่บอกใช่ไหม
ถือว่าสามสี่แสนผมเนาะ
หาเงินกว่า
อุ้ยสามสี่แสน <laughs> มิตซูบิชิแลนเซอร์ครับพี่น้องปี สองพันสองคันจำบ่ผิดนะ นะครับปีสองพันสอง เครื่อง หนึ่งจุดหก หรือเปล่า ข้อมูลคันข้อมูลผมบ่ผิดพลาด นะครับ นี่ครับพี่น้องสีบอล ท่องออกเท่า แม่โดมเพิ่นได้มา <coughs> เอ่อ นะครับ ให้เบิ่งพี่น้อง ไปเอาไปเอาน้ำกันมือนั้นนะครับ อยู่อำเภอบ้านเหลี่ยมนะแต่รถรถอยู่โคราชนะครับ เจ้าของที่เพิ่น ส่งต่อน่ะเพิ่นบอกว่า ให้มารับอยู่บ้านเหลื่อมเพราะว่า รถเพิ่นอยู่โคราชแล้วบัดนี้มันจังสิได้แบบ คนละครึ่งทางเพราะมื้อนั้นไปบ้าน บ้าน ครูไก่พอดีไปงานผาป่าครับ ก็เลยพากันไปเอารถคันนี้มานะครับผมล่ะขับขับกลับมานะ มื้อนี้ก็ มาถึงบ้านแล้วพี่น้อง มีโอกาสมาถ่าย รถเป็นรถมือสองครับพี่น้องแต่ว่าสภาพดีบ่ครับนะครับ ดีบ่ครับสภาพภายนอกก็ตามอายุการใช้งานของมันนะครับทั้งเครื่องกับสีถลอกนะจักหน่อย บ่จักหน่อยดอกมันเป็นสีเดิมแต่ว่ามันเป็นสีเดิมครับพี่น้องบางทั้งคัน บาง บาง นี่พี่น้อง เนี่ยมันเป็นสีสีเดิมบ่เคยเฮ็ดนะครับ Mitsubishi Lancer นะ เบิ่นสิพาเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเปลี่ยนล้อใหม่เพราะว่า ล้อที่เพิ่นมากับรถน่ะเจ้าของเก่าเพิ่นใส่ล้อแม็กใหญ่ แล้วทีนี้เวลาเลี้ยวมันขูดซุ้มล้อนะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น เย็นแบบประคักเลย เกียร์ออโต้นะครับ ไฟติดหมดนะครับ เก็บงานนิดหน่อยนะครับตามสภาพครับ ถือว่า แม่โดมเรา ได้รถดีอยู่นะครับดีได้ดีเลยแหละนะครับ เอามาใช้งานนะครับ ผมก็ได้เบิ่งซอยกันนะครับ เบิ่งซอยกันแล้วก็พาแม่ไปเอามา
ฝรั่งมันแต่หักเด้แต่เที่ยงเด้พญาฝรั่ง
เพิ่นน่ะเพิ่นพากันกินข้าว
บอกคนที่เป็นมะเร็งมันบ่เนี่ย
อืม
พากันกินข้าว
บ่น้องสาว
อุ้ย
คน
คือหลายแท้
มาแม่
ฮะ
มากินเป็นหมูมาเนี่ย
เอา นั่งนำได้อยู่ มันสิยังบ่ล่ะ
สลองแล้วนี่สลองแล้วเลี้ยงแล้วนี่เลี้ยงแล้ว
ฉลองอันใด เลี้ยงอันใดเลี้ยงรถใหม่
เลี้ยงเออเลี้ยงรับรถใหม่
อุ้ย
ขี่รถออกมาเบิ่งหมอลำพี่น้อง
<laughs> อยากอยากยากเย็นแสนเข็ญไปเอารถมานั่น
รถจังสี่แล้วจัง เรามาฟังหมอลำแซ่บ
<laughs>
จังบ่ได้คิดว่าโอ้ รถกูสิขูดง่าไหมรถกูสิขีดง่าไหม ตำไปโลด
จอดเสียกันเลย
<laughs>
เมื่อนั้นไปเอาพี่ต่อไปดู <laughs> ไปถ่ายอยู่บ้านเหลื่อมชั่วโมงกว่า กลับกลับมา บ้านคุกไก่
งั้นของเราก็ตอนนี้เป็นอาทิตย์
<coughs> เอารถมันเป็นรถเก่าเราก็ต้องแบบเอาไป จัดสภาพใหม่ตั่วเนาะ
เขาบ่ได้ซีเรียสเนาะ
แม่น
แล้วว่าพอได้ขี่พอได้ไปได้มา
แม่น ราคามันก็บ่สูงแรงเนาะ
แม่น
เออ
พอได้ขี่ได้ไป
มันก็ดีกว่าผ่อนเดะล่ะมันจ่ายเทื่อเดียวเนาะ
แล้วก็ขี่
อาศัย อาศัยคนมันยาก
มอเตอร์ไซค์อยู่พี่น้อง
แม่น
มีเป็นของเจ้าของอะไรมันดี
แอร์มันเย็นบักคักเดะ
แดดก็บ่แดดฝนก็บ่ตก ก็บ่เปียก
พอได้ไปได้มาพอได้ขี่เมียเรือนเมียซาน
ไปเรียกกูสิเมียดู
<laughs> มีรถแล้ว มีมีรถแล้ว
ตีสี่ตีห้ากูเมื่อแล้วหกโมงกูก็ฮอดแล้วแจ้ง
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกัน
หกโมง
ขี่ผ่านนี่บ่เห็นรถนี่แสดงว่าไปแล้ว
เออไปแล้วไม่ต้องถามหาฉันหรอก
แม่นบ่
ถ้าบ่แรกกูก็มาบ่มีบ่มีด่าน
เออต่อพรบเด้ออย่าลืม
แม่น
แต่ว่าต้องเอารถไปเฮ็ดไฟเฮ็ดหยังก่อน
เพราะมันมันต้องตรวจสภาพ
อืม
แต่คันง่ายก็คือเข้า ตลอ เลยให้เขาดำเนินการให้
ตลอคืออะไรอ่ะ
นี่ในร้านตามอันนี้แหม
อืมนู่นมองไง
หม้องนี้ก็มีทางเข้าโกสุมอะ
อืม
ตรงไหน
ก่อนหอกระสุน
ร้านตรวจสภาพรถน่ะแหมพี่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อตรงอันนั้นตรงขายอันก่อสร้างกันบ่
อืม
นั่นล่ะ เขาไปถามเขาแล้วให้เขาดำเนินการให้
แต่ว่ามันก็ดี บางบางคนก็ คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
แม่น
แต่ว่าสำหรับแม่โดมนี่คือ สุดยอดแล้วเพราะมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเรา
แม่น
อ้าตัวสิเก็บได้
เขาหามาได้ตัวสิได้เด้พี่น้องเบิดปี
แม่น
นางเก็บเหี่ยวออก
เบิดปีเนี่ยเราเก็บไว้เพื่อสิเพื่อสิ่งสิ่งนี้
หมดปี
นางเก็บเหี่ยวออก
แม่น รับจ้างซุอย่างซุอย่าง
ซอยกันหาหารถจนว่า
เออประเทศไทย
ซอยกันเบิ่ง แม่นคือบ่
เบิ่งมาอยู่สามเดือน
<laughs>
ก็สิได้ได้อยู่โคราช
จน จน จนหน้าเฟซเลาน่ะบ่มีหยังมีแต่รถมือสอง <laughs> เปิดขึ้น
ใจได้ฟีลของคนอยากได้
เปิดขึ้นมีแต่ อันนี้เนาะ บัดสิได้ไปได้มื้องานบุญ <laughs> ไปงานครูไก่มื้อนั้น เลาบ่คิดหยัง คิดแต่นำรถ <laughs>
พระเจ้าอนุโมทนาสาธุเรามีแต่รถรถร
นัดเขาไว้ดิ ว่าสิได้ก็ได้ได้ก่อนเราสิออกออกจากบ้านพอดีเนาะแม่เนาะมื้อนั้นเนาะ คุยกันตกลงกันก็คือ
บ่ว่าสิได้ไปได้ทั้งคุณพอดีน่ะแหม
<laughs>
ทางไหนก่อนเราออกบ่ได้ก่อนออกไปเฮ็ดบุญบ้านไผ่เนาะ
แม่นก็ใช่ใช่ก็คุยกัน
ใครตัวบ่ได้คันอยู่นครพนม ไกลบักคัก
<laughs> โอ้ <laughs> ไกล
ไอ้คันนั้นตกลงกันเป็นได้คันพุ่นล่ะ คุยกันบ่รู้เรื่องกันบ่
แม่น แหนมร้านใดอีกนี่ไส้กรอกร้านเก่ามื้อเช้าน่ะบ่
ร้านคุณต้อย
ร้านต้อยอะแซ่บ
ร้านคุณต๋อย
อืม
อันเนี้ยร้านต้อยแซ่บแต่ว่าลาบหมูร้านนี้แซ่บ
อืม โอเคพี่น้อง
กินแบบบ้านๆเนี่ยเด้อพี่น้อง
กินข้าวตำปลาครับพี่น้องครับปลา
ใช้
อืม
เผา
มือนี่แหละ
ตัก เก็บ
เมื่อกินข้าวบ้านจักคราวจักมื้อ
บ้านใด
บ้านแม่พู้นแหล้ว
อ๋อ
หม้องอั่น
ต้องเอาไปเจิมในรถเนี่ย
ฝรั่งพู้นแหล้ว
แม่นเอาไปเจิม
เจิมก็สิย้ายอยู่เรือนพู้นตั่ว ตอนแรกว่าสิไปเจิมมันนั่นเด้ มันพอดีมันบ่ได้ไปเด้
แม่น
อ่า
รถมัน รถมันเข้าอู่ก่อน รถเอาเข้าไปเช็กก่อน
ภายในบ้านล่ะคือที่สุดแล้ว
โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเที่ยงก่อน เสร็จจากคลิปนี้เดี๋ยวก็สิเตรียมตัวออกไปโดมแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการออดิชั่น นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นจั่งใดเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนติดตามครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้แม่โดมด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับแม่โดมครับผม ได้ยืมรถคนเข้าขอนแก่นแล้ว <laughs> โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ
เขาขอนแก่นก็เติมน้ำมันเที่ยละพันแหล้วเนาะ
<laughs>
บ่